ท่านจะได้ไม่ต้องโดนนายสั่งให้ไปเก็บสวยตามซ่อง ท่านจะได้ไม่ต้องโดนนายสั่งให้ไปเก็บสวยตามโต๊ะบอล ท่านจะได้ไม่ต้องโดนนายสั่งให้ไปเก็บสวยตามบอล นายนั่งอยู่ในออฟฟิศรอรับเงินโกโก้ท่านขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกปิงปองเข้าไปจอดหน้าซ่องแล้วเดินเข้าไป คนเข้าผ่านคนก็เห็นเขาก็ด่าตำรวจเหี้ย ตำรวจเหี้ยน่ะนั่งอยู่ในห้องแอร์แต่ตำรวจที่ออกไปเป็นลูกน้องตำรวจเหี้ยอีกทีนึง ขอยืนยันว่าตำรวจชั้นผู้น้อยไม่ได้เหี้ยไปตามนาย ผมก็ไม่อยากจะพูดคำว่าเหี้ย เพราะว่าภาษาบ้านผมไม่ค่อยด่าสัตว์ด่าควายกัน ภาษาบ้านผมด่าบอกพี่ปอบ บอกผู้ขี่ บอกคาดกวดขี้หมูบอกสู้ทางใจบอกจันไล่ชีวิตบอกคิดว่าดีบอกอัปปีซี่กระป๋องบอกพาสวบคอมึง ซุ่มตำรวจสั้นนายพ้นนายพันบอกพระโยมตับ กดขี่พี่น้องตำรวจชั้นผู้น้อย สั่งเขาทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง ความคับแค้นใจในหัวใจตำรวจผู้น้อยมันมีมันคับเสียยิ่งกว่าพุงตำรวจชั้นผู้ใหญ่เสียอีก นั่งขี่โผองลงอยู่ในห้องแอร์นะ สั่งเขาไปเก็บสวย นั่งพุงสวดนั่งพุงปิ้นอยู่ในห้องแอร์สั่งตำรวจชั้นผู้น้อยมาสลายการชุมนุม วันนี้เห็นอกเห็นใจพี่น้องตำรวจชั้นผู้น้อย ถ้าในขณะปฏิบัติหน้าที่ ท่านไม่สะดวก ออกเวรออกเวร เปลี่ยนใส่กางเกงขาสั้นอย่าใส่กางเกงคาโก้ เปลี่ยนใส่กางเกงขาสั้น ใส่เสื้อสีอะไรก็ได้ เดินเข้ามากับเราได้เลย ถ้าพี่น้องคนไหนที่เห็นพี่น้องตำรวจเดินเข้ามา ในชุดสบายสบายกางเกงขาสั้นเกิบคีบ ต้อนรับเขา เอาน้ำให้เขากิน เอาขนมให้กินด้วยกัน นะครับมาด้วยกันนะครับ แล้วนายก็อย่าห้ามพี่น้องหมดเวลาภารกิจหมดเวลาหน้าที่แล้วนอกเวลาราชการอย่ามาสั่งเพื่อนกู โอ้ต้อนรับรถบัสหน่อย พี่น้องเราทั้งนั้น นะฮะพี่น้องเราทั้งนั้นนะครับพี่น้องมาให้กำลังใจเราทั้งนั้น ปะ พวกเรามากันรถมอเตอร์ไซค์พวกเรามากันรถยนต์ แสดงว่าพวกเราใช้เงินมาเองนี่หว่า เราก็ไม่มีใครที่มาแอบเอาเงิน จ่ายค่ารถบัสให้มานี่หว่า อ่ะ ตะโกนพร้อมกันรักนะจุ๊บจุ๊บ รักนะจุ๊บจุ๊บ รักนะจุ๊บจุ๊บ รักนะรักนะ